ผลไม้สีเขียวที่โรคไตทุกระยะนะคะ สามารถทานได้ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็จะมาพูดเกี่ยวกับผลไม้สีเขียวที่โรคไตทุกระยะนะคะ สามารถทานได้ โรคไตนะคะ โดยเฉพาะตั้งแต่ สาม บี สี่ ห้า การกำจัดแร่ธาตุโพแทสเซียมนะคะ จะทำได้ไม่ค่อยดี ซึ่งก็จะเกิดการคั่งได้ง่าย และเมื่อโพแทสเซียมคั่งนะคะ ก็จะทำให้คนที่เป็นโรคไต มีอาการใจสั่น หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือหยุดเต้นกระทันหันได้เลย ดังนั้นนะคะ แนะนำว่าให้เน้นกินผลไม้ที่โพแทสเซียมต่ำหรือปานกลางเป็นหลัก และจำกัดปริมาณการทานด้วยก็คือวันหนึ่งไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ส่วน เพื่อป้องกันนะคะ แร่ธาตุโพแทสเซียมในเลือดสูงนั่นเอง ซึ่งผลไม้นะคะ หนึ่ง ส่วนแต่ละส่วนก็จะมีปริมาณดังนี้ ผลไม้สีเขียวชนิดแรกเลยที่แนะนำก็คือแอปเปิลเขียว ปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม มีโพแทสเซียมนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัม ซึ่ง หนึ่ง ส่วนของแอปเปิลเขียวก็จะเท่ากับ หนึ่ง ผลขนาดเล็กค่ะ สอง องุ่นเขียว องุ่นเขียวนะคะ หนึ่งร้อย กรัม มีโพแทสเซียม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิกรัม หนึ่ง ส่วนนะคะ ก็จะเท่ากับ สิบถึงสิบสอง ผล สาม ลูกแพรนะคะ ลูกแพร หนึ่งร้อย กรัม มีโพแทสเซียม หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิกรัม หนึ่ง ส่วนของลูกแพรจะเท่ากับ หกถึงแปด ชิ้นพอดีคำค่ะ และ สี่ นะคะ มะม่วงดิบเขียวเสวย เป็นมะม่วงดิบเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นมะม่วงสุกโพแทสเซียมก็จะเข้มข้นแล้วก็สูงขึ้น ซึ่งจะไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคไต ในมะม่วงดิบนะคะ ปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม จะมีโพแทสเซียมประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อย มิลลิกรัม หนึ่ง ส่วนของมะม่วงดิบก็จะเท่ากับ หกถึงแปด ชิ้นพอดีคำค่ะ ที่สำคัญนะคะ เรากินผักผลไม้แล้ว เราควรที่ติดตามนะคะ แร่ธาตุโพแทสเซียมในเลือดด้วย ถ้าช่วงนี้โพแทสเซียมมีแนวโน้มที่สูงขึ้นหรือสูงขึ้นมากกว่า ห้า มิลลิโมล per ลิตร แนะนำเน้นทานผักผลไม้โพแทสเซียมต่ำ แล้วก็อาจจะลดปริมาณการทานผักผลไม้ลงจากเดิมด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะติดตามข้อมูลดีๆแบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจล ที วี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ